สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ มาพี่น้องตำมันนี่ก็แซ่บแซ่บแต่ก็ใส่ปลาแดกผิดอัน อืมอืมแซ่บอยู่เขาเย็นอืมเขาเย็นพอกินได้อยู่คอยตั้งใจเห็นใหม่เลยพี่น้องเพราะว่ามันหยาบก็เลยเห็นใหม่ๆเลยสิ้นแห้งเอามันบ่นใหม่มันหยาบอืมอืมอืมมีความสุข <laughs> อืมเนาะไม่กินไหมคือจะกินแกงน้ำใหม่เหรอเดี๋ยวมื้อนี้ไปหาบ่
ไปหา หาขู่หากระป๋องไปหลายๆเอากะละมังกะละมังสีเขียวน่ะขึ้นลังรถเอาคักๆลองเบิ่งดูเออพอสิมาปอกเห็ดน้ำไม้ถุงหนึ่งไว้กิน มันน้ำไม้มันเบิดยามแล้ว
ตั้งใจไปหาให้ดีมันมีเหรอล่ะ
เอาได้อยู่หรอกหาแหนงมันอะไรยามนี่เนาะมันมีแหนงเด้
อืม
อืมหากินไปนี่แหละเนาะซื้อหลายก็บ่มีเงินวะประหยัด
อืม
อันใดประหยัดได้ก็ประหยัด
อืม
ถ้าสิว่ายังก็สั่งที่แม่มันบ่ได้มาหาให้เฮากิน
ห่วยซ่าแล้วคนก็อดตายแล้ว
สิมาเว้าดูถูกดูหมิ่นมันสร้างมันมันบ่ได้รวยแล้วมันมาเว้าให้เฮานะชีวิตมันก็แย่พอกันว่าซั่นซะ
อืม
ถ้าตามหลักแล้วนะ
อืม
เพียงแต่มันเคยเห็นเฮาอยู่กินอยู่ดีกินสบาย
อืม
แล้วพอเฮาแบบกินแบบประหยัดแล้วมันก็ว่าเว้าให้เฮา
อืม
จริงๆแล้วชีวิตมันก็บ่ได้บ่ได้เดินหน้าไปทางใดดอกเท่าเดิมมันแหละหรือว่าดีบ่ดีแย่กว่าเดิม
อืม อืม
เอาว่าคนอื่นเป็นหนี้ตัวเองก็หนี้ท่วมหัวคือกันไผสิรู้จัก
อืม
ให้หน้าตากล้ากูยันธกสเบิด
อืม
อืมอันเว้าใส่คนน่ะนะ
เฮ็ดเฮียนก็ยืมธนาคารคือกันล่ะบ่เด้อ
อ่ายืมธนาคารคือกันเฮือนกันรถกระดาวแหม่มันคือกันเบิดผู้ใดก็ได้อืมกูว่าคนรวยคนที่เขามีเงินซื้อสดเขาบ่มายุ่งกับชีวิตกูดอก
อันนี้ อันนี้เฉพาะคนที่พิมพ์
อืมมันบ่มาหาให้เฮากินดอกค่าน้ำค่าไฟมันบ่มาจ่ายให้เฮา
อืม
เฮาจ่ายเองเบิดค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าหันค่านี่มันเว้าให้เฮาบั่นทอนใจมันเฮ็ดให้เฮาแบบบ่มีกำลังใจคนน่ะมันเฮ็ดให้เฮาบ่กล้าเฮ็ดในสิ่งที่มันเว้า
อืม อืม
ว่าซั่นซะ
กดดัน
มันกดดัน แต่ใจจริงแล้วชีวิตมันก็เป็นขี้ข้าคือกันกับเฮานี่คือกันแหละ
ไป อืม
มันก็ไปรับจ้างเขาคือกันถ้าสิเว้าแล้วก็ได้
อืม
อืม คนเฮาถ้ามันบ่ดิ้นรนบ่ได้แดกได้กินดอกสิบอกไว้ให้ อืม ข้าวเทื่อสิได้แต่ละเม็ดเทื่อสิได้แต่ละโล อืม ข้าวโลนึงก็ยี่สิบสามสิบบาทแหละเออ ทุกอย่างเป็นเงินเบิดในการซื้อข้าวซื้อของแม้แต่มึงเคลื่อน
อืม
รถออกจากเฮือนก็เติมน้ำมันแล้วสี่สาห้าร้อยแล้ว
อืม
อืม
คนเฮายุคนี้ลำบากหมด ต่อให้เพิ่นเป็นนายจ้างเพิ่นก็ลำบาก
อืม อีหลีหั่นแหละ
คันเพิ่นนักธุรกิจคันบ่มีผู้บริโภคนี่ก็แย่ แม่นบ่ล่ะ มันก็ต้องคู่กันหมดในโลกใบนี้ มึงก่อยไปซื้อหน่อไม้อยู่ตลาด รู้จักว่าหน่อไม้นี่มันห่อมาบ่ เขาเจ้าก็ต้องไปหาในป่าเพื่อเอามาขายคือกัน
เขาปลาหมุนยุงกัดก็สิได้มา
แม่น แป้งนัว ก็จะได้มาเป็นแป้งนัวนี่มันต้องผลิตจากหยังล่ะ
มนุษย์คำว่ามนุษย์มันก็ต้องดิ้นรนหากินเนาะ ที่ว่าเออขี้เกียจไม่ทำอะไรขี้เกียจไม่ทำอะไรถ้ามึงขยันผิดหม่องมึงก็บ่ได้แดกหรอกกูสิบอกไว้ให้ฟัง
ของในโลกใบนี้มันพัวพันกันหมด
อืม ขยันที่เจ้าของบ่ถนัดน่ะ
อืม
มึงก็จนคือเก่า ยอมเป็นขี้เกียจที่เรื่องตัวเองถนัดน่ะมันก็ทำให้เรามีกิน
งาน
เข้าใจนะ ขยันผิดหม่องมึงบ่รวยสิบอกไว้ให้
อืม อืม
มันบ่หมายถึงว่ารวย มันก็พอแต่ว่าจะได้บรรเทากินไปวันๆ
อืม
อืม คือข่อยก็บ่าวเพชรนี่ขี้เกียจ แต่ขี้เกียจทำให้ตัวเองเออมีอย่างหน่อยก็ มีอยากมีกินอยู่เล็กๆน้อยๆบ่หมายถึงว่ามีเนาะหนี้สินเฮาก็มี
บ่ เฮาบ่แม่นคนขี้เกียจ
อืม
คนที่มันมีรายได้เขาบ่ได้เอิ้นว่าคนขี้เกียจ เขาเอิ้นว่าถนัดไผถนัดมัน เกียจเองเด้ เฮาก็เฮ็ดอิหยังทุกอย่างในเรือนคือกัน อืม
มันเป็นหน้าที่
อืม
คนเฮาหน้าที่ของไผของมัน
อืม
ตื่นเช้ามา ออกแต่เฮือนแต่ซาน ไปรับจ้างรับบาย ค่ำมาก็ได้เจอครอบครัว
เหมือนกัน
อืมทุกคนมันหน้าที่ของใครของมันการใช้ชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเข้าใจคำว่ามันบ่คือกันเนาะบ่ต้องมาพูดว่า ผัวเมียคู่นี้แปลกชาวบ้าน ไม่เหมือนชาวบ้านนะมันบ่คือหม่องใดวะ กูก็กินข้าวคือกันกูบ่ได้กินขี้
อืม
อืม ความคิดแตกต่างกับชาวบ้านอ้าวมึงฮู้จักความคิดชาวบ้านปานนั้นพุติ
อืม
มึงเอาความคิดส่วนตัว
อืม อืม
มาตัดสินคนอื่นว่าเขาเป็นคนบ่ดี
อืม
บ่ได้มองบ่ได้ย้อนเบิ่งคำเว้าตัวเองว่าตัวเองว่ามายุ่งเรื่องของเขาแล้วมาเว้าใส่เขาน่ะมันเป็นดีบ่มันดีแบบใด
เขาบ่ดีญ้อนหยังญ้อนบ่ถูกใจเจ้าของ
อ่า ย้อนบ่ถูกใจเจ้าของย้อนบ่ถูกใจคนเบิ่ง
อืม
คนเว้าให้กับคนคนตีเตือนน่ะมันต่างกันได้คำเว้ากับคำตีเตือนน่ะ คนด่าคนตีเตือนน่ะ เออ สิว่าแนวใดซะ คนเฮามันก็ต้องมีแบบเออดีมั่งไม่ดีบ้างแหละผสมประสานกันไปดีหลายก็ถือเอาเปรียบชั่วหลายก็คนซังอืมเอาเป็นว่าเอาให้มันพอดีนะการใช้ชีวิตนะ
อืม
อืมจักข่อยสอนไผบ่ได้ดอกแต่ตัวเองก็ยังสอนบ่ได้ว่าซั่นซะ
เอาแต่เขาบอกในในสิ่งที่มนุษย์ต้องเป็นนะ
อืมมนุษย์คนเฮามันสิมีหยังตื่นมาก็ต้องหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเลยระดับแรก
อืม
ปัจจัยคนเฮาคือการกินแหละเป็นเรื่องใหญ่อย่ามาคิดว่าเรื่องกินบ่แม่นเรื่องใหญ่
โอ้
มึงลองบ่มีกินมึงกว่าน่ะ
นี่
อืม
ยอมแล้วยอมอีกคันบ่มีกับกับบ่ได้ยอมเลย
ชิ้นแห้งตอนเดียวก็เนาะห่วย
อืม
เขาสิไปหยัดแดกเสียเบิดชิ้นแห้งตอนบักใหญ่
อืม
คะแนนมึงมีกินหรอกว่าชิ้นแห้ง
อันบ่ได้ถ่ายคลิปข่อยอิ่มอีหลีน่ะ
อีเลียอะไร
คันข่อยถ่ายคลิปข่อยอยากมาตอนนี้มานั่งกินมันก็คือบ่ล่ะ
ข่อยตำแจ่วแล้วก็แล้วลวกผัก
อืม
อืมคนเฮานะมีกินก็เว้าบ่มีกินก็เว้า
อืม
พอมีกินก็ว่าอวดพอบ่มีกินก็ว่าบ่มีสิแดกโยสรรหาเว้าแต่คำมันบ่ดีกับคนตายแท้ตัวเองผัดได้กินดีทุกคาบซะบ่
อืม
กูว่ามึงกินดีทุกคาบสามคาบกูว่ามึงทุกข์ตายกูมื้อนี้
บ่จะกิน
มีแต่ของแพง
จะลองกินปลาแซลมอนสุขาบดู
ๆว้าย
ปลาทูน่าสุขาบมึงดู
กินได้แล้วถ้าเขาเงินเดือนเป็นแสนสองแสนนะเงินเดือนหลักหมื่นมึงสิไปกินแบบนั้นนะมึงจะคิดว่ามึงสิมีเงินเก็บนะ
บ่บอกใช้อันซุ่ม
อืม
อันมาบอกให้เฮานะ
แต่นั่นแหละก็เว้าอยู่นี่แหละ
อืม
นานๆเวลาเงินเดือนออกอยากซื้อกินก็ซื้อกินสี่ห้าร้อยหรือว่าพันบาทซะเอาให้ความสุขเจ้าของแม่นบ่ล่ะ
อืม อืมอืม
อันนี้บ่ได้เฮ็ดหยังมือมือสิมาให้สรรหาแต่แนวกินแซ่บๆมาลงรายได้มันบ่ได้ได้หลาย
บอกไปข้ามไปลาวมึงไปล้มวัวให้ดูหน่อยบ่ล่ะเห็นมึง
ส่งมาละเงินกูสิล่มให้
เห็นมึงชอบกินบ่ล่ะปลาโต
กูชอบกินกูก็ซื้อดำโลสองโลนะเหมือนกูสิมากินเป็นโตอ่าชอบกินบ่แม่นว่าสิไปอันเสนอหน้าย่านคนบ่ว่าดี
อืม อืม
ล่มก็ล่มได้อยู่แล้วเดือนโตละห้าหกพันน่ะ
ง่วง ง่วงตัวนึง
งัวอยู่ลาวมันก็บ่ได้แพง
อืม
เออมันสิลบไปหาสแต็กยังเหลือไว้ให้ผู้ใดกินก็ซื้อดำโลน่ะโลละร้อยสองร้อย
อืม
แต่ปันได้สิกินอืม
อันเรา
ถ้ามีเงินสุบ่ต้องมาแต่งดอกกูเฮ็ดเบิดหั่นแหละถ้ากูซื้อมากินเนาะกูกินอวดบัดนี้
อืม
อืมมันก็บ่ดี
อันนี้มันแก้หวัดแก้เหือดหอบแก้เสลดก้าข้อ เฮ็ดหยังก็แบบมีแบบจับผิดตลอดโอ้เป็นแนว
ไม่สนใจพวกมันนะ
อืม
มีกินก็กินไปโลด บ่มีก็นอนอยู่ซื่อๆนะสนใจอีหยังบ่
อืม
เฮาเฮ็ดชีวิตเฮาบ่ได้แม่นเฮ็ดให้เพื่อคนถูกใจ เฮ็ดให้มันถูกใจเจ้าของน่ะมันจังมีความสุข เฮ็ดให้มันถูกใจคนอื่นมันบ่มีความสุขมันกดดันรู้จักบ่
อืม
เฮ็ดอะไรก็ได้ให้มันถูกใจเจ้าของน่ะเออคิดว่าเออกูเฮ็ดดีแล้วกูทำดีแล้วกับชีวิตกูกูบ่ได้ไปยุ่งกับไผ
อืม
มันถูกใจเฮาเฮานอนเฮาก็นอนตาหลับ
อืม
ไอ้เหตุที่ถูกใจคนอื่นน่ะมัน มันบ่แม่นแล้ว อืมก็คือกันก็อยู่ อิหยังก็ อยู่อันอันคับคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากยังอีหยัง
อืม ใช่แล้ว
อืมอยู่บ้านหลังใหญ่บ่สบายใจบ่คืออยู่ห้องน้อยๆกันอาจจะสบายใจกว่ากันก็ได้มันเป็นแนวนั้นแหละคนเฮานะ เว้ายาวเลยเด้อพี่น้องเอาส่ำนี้แหละยันเขาสั่งว่าซั่นซะปกติเนี่ยเขาบ่ได้ค่อยสั่งข่อยปานใดดอก ถ้าข่อยเว้าเพิ่มอะนะยันเขาสั่งเพิ่มว่าซั่นซะคุมื้อนี่ก็มีแต่คนฮักคนฮักข่อยหลายหลายพี่น้องเอ้ยขอบคุณเด้อที่เขามาเม้นให้กำลังใจกันไปแล้วเด้อพี่น้อง